เอาไงจะถ่ายไหนเดี๋ยวก็ไม่ถูกใจอีกถ่ายก็ไม่ถูกใจ
เอาแบบกูผอมอ่ะ
ฮะ
กูผอมอ่ะถ่ายแล้วกูผอมกูสวยอ่ะ
เอาท่าไหน
เอามึงก็บอกกูดีว่าต้องท่าไหนมันถึงจะสวย
ไม่ไม่คืนนี้ ไม่ที่มึงจะไปถ่ายเยาวราชอะมึงจะถ่ายท่าไหน
ถ่ายทุกท่ามึงบอกกูมาดิ
ฮะ เอามา แขนใหญ่
มึงก็บอกเร็วๆดิ
เออขาใหญ่ ยาวอะเอาเสื้อออก เออนมใหญ่ เฮ้ย ขา ขาใหญ่พูดผิดพูดผิด ไงแม่งฮาวแล้วเห็นไหมบอกแล้ว อ่ะลองดูดิอ่ะ ได้ป่ะ
โหแล้วดูดิ
อะไร
มึงใช้มือหรือมึงใช้ตีนถ่ายเนี่ยโคตรอ้วนเลยแล้วมึงดูคู่นั้นมึงดูดิมีทั้งกล้องมีทั้งไฟมีทั้ง
จะไปอิจฉาเขาทำไมวะฮะ
กูไม่ได้อิจฉาแต่มึงก็ถ่ายไม่ดี
คน แบบเราคนเรานะถ้าถ่ายรูปสวยถ่ายโทรศัพท์อย่างเดียวมันก็ถ่ายได้ไอ้พวกเนี้ยมันไร้สาระทำให้มันยากให้มันยุ่งยากเอาเงินไปซื้อนู่นซื้อนี่ให้ตัวเองดูยิ่งใหญ่อย่างนั้นแหละไม่เรียนแบบทำไมว่าคนอย่างนั้นอ่ะ
แทบเลย
พี่ครับขอยืมกล้องถ่ายถ่ายรูปให้แฟนหน่อยนะ แฟนผมไม่ไม่ค่อยพอใจนะวันนี้วันเกิดเขาด้วยผมอยากให้ของขวัญวันเกิดเขาครับ
คุณวันนี้ผมพาแฟนผมเนี่ยมาถ่ายภาพผมไม่รู้นะว่าแฟนผมจะโอเคหรือเปล่านะเพราะผมเหมามาตั้งสามแสน
เออคือจะรังเกียจนะครับถ้าว่าสมมติสมมติว่าผมเนี่ยคือ จะ ยืมทีมงานถ่ายภาพถ่ายรูปให้แฟนผมหน่อยได้ไหมครับผมไหว้นะครับเพราะว่าผมผมก็ไม่ได้มีเงินมีทองหรือว่า
อ้อนกว่านี้อีกได้ไหมคะ
อะไรครับ
อ้อนกว่านี้อีกได้ไหมคะ
แฟนผมเป็นคนชอบให้คนอ้อนอ้อนวอน
ใช่
อ๋อ
ผมให้
คือถ้าสมมติว่า ผม ถ่ายรูปให้แฟนผมได้เนี่ยมัน มันเหมือนจะเป็นของขวัญเขาเลยครับ
ที่รัก
ได้ครับ
อย่ายอมนะ
กว่านี้อีกได้ไหมคะ
คือ ผมขอร้องนะครับ ผมแบบ
ถ้าเมียมึงดูไม่เกี่ยวกูนะเนี่ยนะ อันนี้บอกก่อนเลย
ก็บอกให้เล่นมันเป็นมุกเฮ้ย